ทัวร์เปลี่ยนทิศ ปราง กัญญ์ณรัณ โพสต์แบบนี้อย่างกับเนื้อคู่ หน้าคล้ายกันอย่างกับเนื้อคู่ รถทัวร์เปลี่ยนทิศ ปาง ได้โพสต์แบบนี้ถึงเจด คนแห่ชมสนั่น เป็นคู่จิ้นที่ก่อนหน้านี้โดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นอย่างมาก สำหรับคู่ของนางเอกสาว ปาง และหนุ่มเจด โดยทั้งคู่แสดงละครเรื่องบุหงาสารีด้วยกัน แต่หลังจากนั้นก็โดนจับผิดว่าแอบกิ๊กกันหรือเปล่า ปางใช่มือที่สามที่เจดและวิวเลิกกันหรือไม่ แต่ประเด็นนี้เคลียร์ชัดแล้วว่าไม่มีใครเป็นมือที่สามทั้งนั้น ล่าสุด ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา ปางได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับเจด ชวนดูละคร พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นว่าไม่ลืมนะคะ บุหงาสารีคืนนี้ หลังจากนั้นมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมาย ชื่นชมความน่ารักของทั้งคู่ และบอกว่าหน้าคล้ายกันอย่างกับเนื้อคู่ด้วย